เว้าเอา
จักโต้สองโต้มัน สิเซ็นได้บ่
เป็นตัวเดียวไปหนึ่งงาม
ฮะ
ไปหนึ่งงาม
ป้าสิทาป้าหนึ่งถึงมันสิสู้
กับแป๊บเดียว อ่ะใช่เดี๋ยวบอก
เหมือดบ่วะ เหมือดเนาะ ใส่อยู่ซั่น
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ บางอย่างเอาออกมันดังขบกวบ การทักทายสบายดีพี่น้องพบพอกันคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องอยู่ห้อง อยู่ปากเซ่ กาอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะอัปเดตเอ่อเกินว่า จัดงานวันเกิดให้น้องรัฐเมื่อวานนี้เนาะก็ถือว่า
เรียบร้อย
เอิ้นว่าใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยแหละ คำแสงกะ
แม่น
บ่เคยจัดให้ไผ จัดให้น้องรัฐครั้งแรกเนาะ
ที่ว่าเฮาจัดหัน ที่ไปพูดเบิกเนาะกับพี่ตามกับพี่กิ๊กก็จัดให้เบิ่งสามปีที่แล้วพี่น้องขอบคุณพี่กิ๊กกับพี่ตามได้ๆเด้อน้องนงยังบ่ลงบ่ลืมเนาะ
แม่น แม่นปีนี้บ่ได้
บ่ได้ไปหาจ้ะ
บ่ได้บ่ได้ไปหาเนาะปีที่แล้วหั้นจัดอยู่อุบลเนาะอยู่วารินเนาะ แต่ว่าปีนี้ก็จัดอยู่ปากเซเนาะก็อบอุ่นพี่น้อง
ที่แล้วไม่ใช่สามปีที่แล้ว
อบอุ่นเพราะว่าหมู่คู่หลายๆคนเนาะ
สองปีที่แล้ว
หลายคนแฮงพี่น้องคือสิเห็นในคลิปหั้นแหละ
แต่ก็มีแม่ไก่ พิเศษก็มีแม่ไก่พี่น้อง
แม่แม่เฒ่าพ่อเฒ่า khamseng ก็มาเบิดเนาะน้องนุ่งก็มาเบิดเนาะก็มาผูกแขนแล้วก็มากินข้าวกินน้ำกินข้าวแลงนำกันเนาะมาซื้อของกินมา เฮ็ดสู่กินขึ้นในคลิปมันแหละเนาะพี่น้องก็คือสิเห็นเนาะ
ว่าสิได้กิน
ก็อบอุ่น
ว่าสิได้กินอีกุ้งว่าได้กินซะ
บ่เป็นหยัง
งบบ่พอ
ก็ก่อนอื่นก็ต้อง ขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีเนาะขอบคุณพี่พี่ที่สนับสนุนที่ส่ง
ขอบคุณหลายๆเด้อของขวัญ
เงินมาให้จัดวันเกิดเนาะ ส่งเงินมาผูกแขนอิหยังนี่แหละแล้วก็ซื้อของกินของอยากเนาะพี่น้องเนาะก็
ของขวัญวันเกิดเนาะ
แม่น ก็คันบ่มีพวกพี่ๆก็อาจจะงานนี้อาจจะบ่เกิดก็มีเนาะพี่น้องเพราะว่า เฮาคุยกับน้องรัฐแล้วว่าสิบ่ได้ว่าสิบ่ได้จัดเนาะ
บ่ได้จัด อืมก็จังว่าพากันเมื่อบ้านน่ะนะพี่น้อง
ก็ว่าสิซื้อเค้กซื้อหยังมาเป่าซื่อๆ
แต่ละปี
เห็นบอก khamseng เมื่อบ้านนะคิดว่าสิซื้อเค้กนำร้านแล้วก็ไปให้น้องรัฐเป่าอยู่บ้านกินนำหลานนำลูกนำหลานอยู่บ้านเนาะเฮ็ดคือแต่เฮ็ดคือแต่ละปีหั้นแหละ พอดีอ้ายเพิ่นติดต่อมาแล้วก็ ส่งมาให้เนาะผูกแขนทั้งผูกแขนแล้วก็ทั้งแบบซอยซื้อของกินของอยากหั้นแหละจัดให้น้องว่าซั่นซะ
อ้ายเราถาม
ซื้อของซอยน้องเนาะจัดให้น้องก็ ขอบคุณหลายๆเนาะดีใจหลายที่
กดได้หลายเด้
มีอ้ายเอื้อยสนับสนุนที่
อ มีความสุขแฮงเมื่อคืนนี้
ได้ฮักแพงเนาะที่ได้ทำความรู้จักเนาะก็ บ่มีหยังตอบแทนแหละมีแต่ว่า ฮักแพงกันไว้เนาะไปมาหาสู่บัดเวลาอ้ายมาน้องก็เต็มที่เนาะพี่น้อง
น้องก็สิตอน
แม่น
รับแบบ
เอาสุดความสามารถเลยแหละเนาะก็
ความสามารถ
จักสิตอบแทนจั่งใด มีแต่ว่าสิเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะแล้วก็สิเป็นอิหยังเคิ้นน่ะแบบอย่างที่ดีให้สังคมเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้
เอาเฮาก็เฮาก็เชิญว่าอยากคล้ายๆแบบว่าผู้ผู้ผู้แบบอย่างเลยแหละเพราะว่าเฮาเป็นคนสาธารณะเด้
โอ้
เฮาก็คนเบิ่งเฮาก็หลายบ่แม่นบ่แม่นว่าบ่หลายได้หลายได้
ตายเติบ
เห็นว่าหลักพันนี่ก็หลายได้เพราะว่าพันหนึ่งคนพันหนึ่งสิหาไสมาเบิ่ง
แม่น
มันก็หลายบางคลิปก็เป็นหมื่นเนาะพี่น้องบางคลิปก็หมื่นสองหมื่นสามหมื่นก็แล้วแต่
หลายเติบเด้
บัดมันพุกก็เป็นแสนก็มีเนาะคนเบิ่งเนาะพี่น้องมันก็มีหลายคลิปอยู่เด้แหละเห็นบ่
อันนั้นก็ สี่ปีที่แล้วซะ <laughs> ก็ได้กะ
นั่นแหละเฮาก็สิพยายามสิเฮ็ดสุดเต็มที่เลยแหละพี่น้องได้รู้จักฮักเพลงก็ขอบคุณพี่ๆเด้อขอบคุณพี่ๆหลายๆเนาะที่ support ก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อตอนเช้ามื้อวันใหม่เนาะหลังจากจัดเมื่อคืนนี้จัดงานวันเกิด
น้องรัดก็ล้างถ้วยได้เมื่อคืนนี่พี่น้องเขาจะเอาไว้ข้างนอกย่านมันเสียของแม่ไก่แม่ไก่กับคนถ้วยคนบวงมาให้มักหลาย
เพราะว่าอยู่ห้องเฮาอุปกรณ์มันบ่พอบ่ครบบ่อันนั้นเนาะเพราะว่าถ้าสิจัดนะถ้าสิจัดนะตัวบวงนี่บ่หลายมีอยู่แต่ว่ามีทุกอย่างนั่นแหละแต่ว่ามันบ่พอเนาะก็เลย
บ่มีอิหยังหรอกนะ ให้แต่กับ เออเป็นของอาริตา
ก็ได้เห็นบ่มีโพมมีหยังเอาของแม่ไก่เอาของแม่เฒ่าพ่อเฒ่ามา
แม่ แล้วของอาริตาที่ของอาริตา
อืมสาดสาดเสื่อสาดปูนอนกะสาดปูนั่งกะให้แม่เฒ่าเอามาเนาะส่วนโต๊ะตั้งนั่งกะยืมของเอื้อยข้างห้องเนาะพี่น้องเพื่อสิได้จัดบ่แม่นของง่ายนะพี่น้อง
ของแม่เฒ่า ยืมบัน
งานน้อยๆอันนี้พี่น้องฮู้บ่ว่าเบิดเท่าใดเนาะก็สิสรุปก็มื้อวานนี้หั่นไปแลกเงินเนาะพี่น้องเนาะแลกสองร้อย
ยืมผู้นั้นผู้นี้ สองร้อย
แลกเงินสองร้อยก็เงินพี่ๆแหละที่ส่งมาผูกแขนส่งของขวัญให้แล้วก็เงินเจ้าของนำก็บวกลบคูณหารกันในหั้นแหละพี่น้องไปอ่าไปแลกมาสองร้อยก็ถึกอยู่สี่ล้าน
สี่ล้านของข่อยหันหกแสนสี่ล้านเก้าแสน
สี่ล้านเก้า
เก้าพัน
รวมเบิดเนาะทั้งเงินนั่นน่ะทั้งเงินรวมๆมื้อวานนี่แหละรวมเบิดหันเลยเนาะก็สี่ล้านกว่าเนาะน้องรัฐเอาไปซื้ออันลงตลาดเมื่อวานนี้เนาะในคลิป Khamseng ก็ประมาณสองล้านปลาย
เพราะว่า ของมัน อยากอยากเพราะว่าอยากแพงแต่ว่าเราผักหั้นบ่แพงแต่ว่าเราบ่ได้ใส่ผักหลายแต่ว่าเราเน้นที่แบบว่าส่งมาแต่ประเทศไทยเนาะนำเข้าแต่ประเทศไทยมันก็ได้อยากแพงแหน่พี่น้องคือเอ็นหมึกอันนั้นก็
บ่ฮู้
โลแปดสิบก็ถูกอยู่ร้อยปลายกว่าบาทเนาะแล้วก็เอาโลปลาย
บ่ฮู้ว่าเพลงสิเข้าหรือบ่พี่น้องข้างๆห้องเขาเปิดเพลงเสียงดังเติบอยู่อาจจะเข้าหรือบ่เข้าเพราะว่ากล้องเราก็
แล้วก็ปูปลานานาง บ่เข้าดอก เออ เก็บเสียงหลายเติบอยู่
อ่าเก็บเสียงดีอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าบางเทื่อมันอาจจะเข้า ก็รวมๆแล้วน้องรัฐจ่ายไปอยู่ตลาดกับประมาณเงินนะทั้งเบิดนั้นสี่ล้าน สี่ล้านเก้าเนาะน้องรัฐจ่ายไปก็สองล้านกว่า
สามล้านกว่า
สองล้านกว่าเนาะสองล้านป้ายแล้ววันนี้ Khamseng เอา
จะเอาไปอีก
เอาแหละ จ่ายเครื่องดื่มมาเด้ก็สามแสน แล้วก็ไปเอาไปอันซื้อเค้ก
ฮะ
เอาไปจัดอันเด้ เอาขอจะเอาเงินในไส
ไอโย เอาเงินเฮาไปเซอร์ไพรส์เฮาเบิ่งในหันทุกคน
บ่เงินเฮาก็เงินพี่ๆหั่นแหละแต่ว่าเงินอยู่ในหันแหละอยู่ในก้อนนั่นแหละ
โย จะกระลงทุนแน่อันนี้ก็อ้ายเอื้อยให้ต่างหากเนาะของขวัญวันเกิดพี่น้อง
เออขอสิให้เจ้าต่างหาก
เออ
ขอสิให้เจ้าต่างหากเอามา
เอาอีกอย่างเลยล่ะให้ต่างหากดิยี่สิมาขอน้ำอีก
เออกะ กะไล่ร่วมว่าซั่นซะไล่ร่วมว่าเบิดเท่าใดหั้นน่ะน้องรัฐก็จ่ายไปก็
สะพอขอ ขอเบิ่งเงินเอ้ามันคือบ่ฮอดด้านวะ
สองล้านสองล้านเกือบสามล้านเนาะแล้วก็คำแสง
สามล้านปลายพุ่นแหล้ว
Khamseng อันเอาไปล้านหนึ่งเนาะกระจายเครื่องดื่มมาแหละกินนั่งเอามาให้ทีมงานกินเนาะเครื่องดื่มพวก
ปีกปลาก่อน
เหล้าพวกเบียร์หยังนี่แหละก็เครื่องดื่มเนาะพี่น้องเนาะก็เมื่อคืนนี้ก็กิน อ่าซูมูบี้หรือว่าเบียร์ เนาะพี่น้องแล้วก็เบียร์นำเนาะ
สมือวีอดิตาซื้อให้เด้อค่ะ
เอออลิตา
เปิดมาปวดแขน
ก็รวมๆกันในหันพี่น้องเครื่องดื่มก็สามแสนนะพี่น้องเนาะแล้วก็ ไปซื้อเค้ก ซื้อเค้กก็หกแสนเจ็ดสิบพัน
ว้า
เพราะว่า ค่าเค้กหันแสนหก ค่าเค้กก็เฉพาะเค้กก็แสนหก แล้วก็ เงินอยู่ในเค้กห้าแสน ก็หก
เงินขอยเอง
ก็หกแสนหกแสนหก
อืม
บ่ข้อยยังสิให้เจ้าอยู่
เอาคือให้ยังขอยให้คำบอกมั่ง
หึเอ้าคำนี่เอ้า
<laughs>
ก็พอดีหกแสนหกค่ามือเขาก็สิบพันสามพันนี่แหละพี่น้องพอดีแบบถืออ่าหกแสน หกแสนเจ็ดสิบพันเนาะพี่น้องเนาะก็ประมาณนั้นแหละแล้วก็ไปแล่นไปซื้อเครื่อง อ่าพวกน้ำมกเนาะพวกอันนี้แหละเออ
ก็จอกก็แจกอิหยังแบบมันบ่พออิหยังนี่แหละพี่น้อง
แม่นออกไปซื้อเล็กๆน้อยๆพี่น้องสั่งนั่นสั่งนี่ตัวใดบ่พอก็แล่นออกไปซื้อเนาะพี่น้อง รวมๆแล้วก็ น่าจะประมาณสี่ล้านหรือสี่ล้านนิดๆพี่น้องเนาะก็
แม่น
อยู่ในอยู่ในงบที่เราวางไว้พอดีเลย
อันนี้บ่ทันได้รวมแบบ อ้ายเอ้ยน้องหมู่คู่แบบซื้อให้แหน่พวกน้ำพุงน้ำปลาบางทีมันบ่ทันอิหยัง
แม่น บ่เฮาไล่แต่ของเฮาเฮาไล่แต่ส่วนที่เฮาซื้อเนาะก็ประมาณประมาณนั้นแหละประมาณตกอยู่สี่ล้านนิดๆก็
อืมแซ่บเด้
แลกมาสี่ล้านเก้า ก็ได้อยู่ก็เบิดอยู่สี่ล้านนิดๆเนาะก็เหลืออยู่ประมาณบ่กี่แสนนะพี่น้องเนาะก็ถือว่าอยู่ในงบอยู่ในกฎเกณฑ์ที่เฮาวางไว้เนาะพี่น้อง
ถอยมาเถอะ
เอาจานนี่บ่
เออโถ
หรือเอาจานเอา กะสิประมาณนี้เลยพี่น้องเนาะ
มันแบบ
หมู่คู่ก็เมื่อวันเสาร์นี่แหละเมื่อวันแปดเก้าโมงนี่แหละเพราะว่า ซุเพิ่นนั่งลิ้น มีนุ่น มีเซียวเพิงอาก้อยแล้วก็น้องชายแววน้องชายนุ่นแล้วก็ เฮียนบ่
ไอซิดกับว่าท่านเมื่อเด้ เมื่อบางแกงคือกัน
แม่นบ่ คอยลุกขึ้นมาคอยนอนก่อนนะ
ซิดเมื่อพร้อมอันไอเขียว
เออเคี้ยวไอ้เคี้ยวอันไอ้เคี้ยวเจปู แล้วก็ซิดสองแสนสี่อันเมื่อวังเมื่อก่อนหมู่เมื่อก่อนพวกอันแววนี้
อืม
แต่ว่ายังเห็นอยู่ในห้องนี่สี่คนนะวังเสาร์นี่พอตื่นขึ้นมานี่มีแววมีนุ่นมีอาก้อยหรือไพ่ผู้หนึ่งเฮียนบ่
เขียน
อืมประมาณนี้แหละสี่คนเนาะ
บ้าบักจอน
เออบักจอนเฮียนเมื่อแต่พุ่นเลย เออแม่นแหละแม่นแหละแม่นแหละ
เขียนเมื่อกับไอซิด
จอนเนาะสี่คน <laughs> ลืมลืมจอนนี่เนาะ
เรื่องบักจอน
นี่แหละพี่น้องก็สิประมาณนี้แล้วเนาะสุพนก็เมื่อวันเสาร์เฮาก็ ตื่นถือว่าตื่นช่วยเติบแล้วตอนนี้ก็ สองสาม โมงแล้วพี่น้องเนาะก็
อาคามาเหมือน แซ่บเลยนะ
อันนี้ก็เมียนห้องเมียนห้องนะพี่น้องแล้วก็ อันนี้น้องพี่น้องลืมลืมไร สื่อศาสตร์นี่ก็ อ่าเท่าไหร่ก็แสนสองแสนสิบ
สองแสนสี่ ก็รูดหายเหลือสองแสนสิบ
สองแสนสิบเนาะแล้วก็แม่งอันนี้ ผาปูบอนผา ผาอันผาปูบอนแล้วก็อิหยังศพมอนศพมอนปองคาง พอดีเท่าไหร่ก็
ไป
แสนแสน แสนเท่าไหร่นอซื้อเมื่อวานนี้ลืมเลย
แสนเจ็ด สุดอันนั้นสมมอนค่ะ สุดสมมอนแสนเจ็ดค่าโตเอาเป็นมีผ้าห่มนั่นมันสามแสนหกบ่ดอก
แม่นบ่หรือแสนห้าห้า
รู้เนื้อรุ่นหายแสนหก
แม่นบ่
อืม
ก็สิประมาณนี้เลยพี่น้อง บ่มีหยังหลายเนาะ ก็ได้สาดปู
มาใหม่
มาใหม่แล้วก็ที่นอนมาใหม่เนาะ ก็สิประมาณนั้นแหละน้องลาดเฮ็ดหยังกินยามเช้า
ย่ำเจ้า
ยำ
ย่ำพี่น้อง
หึอันนี้หยังอันนี้
ย่ำเฮ็ดบ่ถูก
ยำเห็ด มีหมึกนำเนาะจักหน่อยหมึกที่เหลือเมื่อคืนนี้ในตำหมึกแดง
บ่แม่นเดือหรอกว่าจงไว้ให้หมู่น้องรัดแล้วบ่มีไผมาหาซะ
อืม หมู่น้องลาดบ่เห็นไผมาจักคนเลย
เขาอันนั้นมาฮอดเลยว่า เมื่อเห็นคนร้ายบ่กล้าเข้ามา
โอ้
เพราะว่าเพราะว่าปกติเพิ่นมาเล่นน้ำหันบ่มีผู้ใดเด้ อันนี้คนหลาย
บ่มีไผมาเลยเมื่อคืนนี้ฮะ
บ่มาสองคนน่ะบ่กล้าเข้าห้อง คนหลายว่ะบ่กล้าเข้ามา
อืม
มาป้าสุกแล้วบัดนี้อาจารย์มาอีก
มีใช้ปะ ใช้จานพี่บ่
แล้วอาจารย์ย่างก็มันตัวหน่อย
มันสิพอบ่ มากินข้าวพี่น้องใส่ข้าวเฮา
เอาบุกแล้ว
เออมันดีดแล้วป่ะนี่ เอาจับมันในบันหนึ่ง จับก่อนบันหนึ่ง
จานไงซะ เอ๊ะจ้ะ
จับบันหนึ่ง รู้สึกมันมันมือปุ๊บ
มันมืดมืด พี่น้องเอ้ย เมาได้เติบเมื่อคืน
ขอถอดด้วยนี่มันอะไร
เออกระถอดแล้ว ไม่หรอบอก อืมตอนนั้นมันเย็นมาแดดจังอุ่น
บ่เอาตัวใหม่เลยบ่
กินข้าวอุ่นแน่นอนเขาหอนใหม่แล้วเนาะ
ใส่ใส่บ่
เด้หวยแบบ ก็เอามาอีกตักจานไฟจานมันอะไร
ตัวนี้บ่ อันนี้จะใส่จานตัวน่ะ
อันนี้ก็สิใส่จานมักนาว
โอ้
โอ้ โอ้ว้าวว้าว
กินมาพี่ดิ
เออ
หุงข้าวกินเองเด้อพี่น้อง
ข้าวไหม้พี่น้อง หอมหอม
ว่าสิส่งให้อ้าย
ถ้าพี่ตัวอันตาเขาใส่เนาะ จะค่อยๆเอามันจังเป็นเม็ดเป็นเม็ดโอ้ใส่น้ำเลยโพด โอ้
พอก่อน เจ้าเด้
ของขวาเอาน้อยนึงนี่ของขวาใส่นี่ก็ได้
บัดเฮาสิใส่นี่เพิ่นว่า บ่
อ้าวก็คิดว่าจะว่าใส่จานตัวนี้ พอ กินข้าวน้อยๆกินกับได้หลาย อ่ะซื้อที่ไหน
สุกแล้วบ่นี่
สุกแล้ว
ปลาหนึ่งมะนาวเนาะอันนี้เพิ่น
สูตรน้องรัดต้มเอา
เพิ่นต้มเพิ่นนึ่งก่อน
มันจังบ่
แล้วมาราดพริกน้ำลังบ่
หนังแห้งอืม หนังมันจังบ่แห้งเนาะพี่น้องเฮ็ดแบบนี้ขั้นหนึ่งเอาหนังมันอยากแห้ง หนังมันไม่แซ่บ ว้าว
เมื่อคืนนี้ได้กินฝีมือแม่ไก่เนาะหลังจากที่
แซ่บแม่นบ่
แม่ไก่บ่ได้มาเฮ็ดกินหรือว่าบ่ได้ กินฝีมือแม่ไก่ดนแฮงอีหลีพี่น้องจักว่าจักปีเลย แต่เมื่อคืนนี้แม่ไก่มาเนาะแล้วก็มาเฮ็ดของกินสู่สู่กิน ปลาเนื้อมะนาว
แม่กับลูกก็เฮ็ดกินอยากคือกันแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่บ่แซ่บเท่าแม่ไก่ แซ่บอยู่แซ่บอยู่แต่ว่าบ่แซ่บเท่าแม่ไก่
อย่ากินจ้ะออกไหม
แซ่บอยู่ เขาจะบอกว่าแซ่บอยู่
จะกินไหม
แต่ว่าสู้แม่บ่ได้นะแม่แซ่บกว่า
นี่ไหม ไปกิน หยิบ
นี่ยังเกาะย่ำบ่
ยำ
นี่ปลาหนึ่งมะนาว มีตำหมักแตงมาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวกินน้ำนำกัน ถือว่า ขากหลายเนาะเป็นอะไรความรู้สึกปีนี้ ได้จัดให้ได้จัดงานให้
โอ้ สุดยอด ถึกใจแห้ง <laughs> ถึกใจแห้งโมคูตอมโฮมเต่าโฮม ถึกใจถึกใจขอบใจหลายๆเด้อม่วนแห้งเมื่อคืนนี้ พากันได้สดห้องเพลงกันจน
ขอบใจหมู่ครูเนาะขอบใจหมู่ครูที่มาอุดหนุนเนาะ
มาร่วมงาน มาอุดหนุนนี่ยังอยู่ใครอีสังใครวันเกิดบ่
มาร่วมงาน ลืมลืมลืม ที่สำคัญขอบคุณอ้ายอ้ายพี่เนาะ
กับอ้าย
ไอดี
กับอ้าย
และก็เอื้อย วานิดา
อืมนอนเลย ไอ้ยงน้ำ
แล้วก็พี่ยงเนาะ ขอบคุณเบิดทุกคนนั่นแหละเนาะสำคัญสำคัญกับอ้ายใหญ่
อืม ไอ้แสงน้ำ
ผู้ที่ support เนาะ
ไอ้แสงกับโอนให้ จานหนึ่ง อันเกือบ
ขอบใจเด้ออ้ายแสงเด้อ
ขอบใจหลายเด้อ
ใจขอบใจทุกๆคนเนาะดีใจหลายที่ ได้รู้จักฮักแพงเนาะแล้วก็พี่ๆเพิ่นก็สนับสนุน บ่ให้อันนั้นเลยแหละบ่ให้ขาดสนเลยแหละเนาะ
พี่ไปอันที่ละ อืม
เฮาก็ ขอบคุณหลายๆเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆดีใจหลาย
กินข้าวเด้อบัดนี้
มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเนาะ
ข้าวก็ฮ้อนไว้ตำกับเผ็ดบัดนี้
สองผัว สองผัวเมียไปเรียนน้ำเต้าผู้ปักสุกเว้าเด้
เอาผู้เมียไปเดียวน้ำเตา
อืม
กินฮ้อนๆพี่น้องไม่กินเองก็แซ่บอยู่ได้อล่ะ
เขาอยากเขาอยากวางกล่องเด้อ
เนาะ เอาจากปิ้นขามันออกพี่มันมีขาบ่แม่
ขาใส่อีก
ขานั่นตัวมันแบะออกกันเด้
นี่ใส่
อยู่ในกล่องมันค่ะ
ฮะ
ในกล่องมันค่ะไม่แม่วะ
นี่ใส่ก่อน
โอ้
แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง ทางไหนวะ
ไปหาจับมันใส่ มันน่าพี่จ้ะ
แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ตั้งมุมกล่องเลย อะไรนะไปนะเลยเพชรเลย ต่างอ่ะมันเป็นเพียง
ห้องเฮาก็อยากโคกๆแน่เนาะก็ บ่ว่ากันเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยนำ
ของแม่ไก่ก็บ่เอาเมื่อ บอกให้เอาเมื่อว่าป้าไปนี่แดดมันหาลูกอยากใช่เนาะ ความเป็นห่วงของแม่
เอายังก่อน
น้ำเย็น ตู้เย็นอันนี้ก็อายไอดีซื้อให้
ตัวหยอตัวหยอ
ตัวจอกเลย
มันได้จอ
เป็นบุญดนทับหัวอีหลีพี่น้องที่มีอ้ายเอื้อยฮักแพง เป็นบุญของพวกน้องได้ๆเด้อ ขอบคุณได้ๆเมื่อคืนนี้ผู้ใดก็หยอกว่าแซ่บของกินแซ่บขอบคุณได้ๆเด้อที่หยอกของกินอันนั้นฝีมือแม่ไก่
Khamseng จนจนเกือบบ่ทันเมื่อคืนนี่จนมากินน้ำลังหมู่ มอแต่อัน เอาเค้กมาเซอร์ไพรส์น้องรัฐ
เขาจนนำหาเมื่อคืนนี้แท้ๆไปห้องไอ้เผิงไปเข้าห้องน้ำห้องไอ้เผิงนำหากันอยู่ว่าสั่นโมสิเป่าเค้กบ่เห็นเลยไอ้แซงไปไสแซงไปไส Khamseng ไปไสวะนำหากูย่างไปหอดพู้นหน้าทางพู้นเอ้าบ่เห็นบ่เห็นนะเข้าไปแดะว่ามาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันแซ่บๆป๊าดน้ำตำหมักแตงเนาะเอาเส้นข้าวปุ้นลงมาเด้
หิวข้าวมามามาพี่น้องมาขออนุญาตบาดคำ
แซ่บตำหมักแตงแซ่บอืมสิบ่ได้สีขาวมาอีกหรือบ่ข้าวเจ้านี่แซ่บได้ข้าวเจ้านี่มันหอมๆนัวๆหม้อปูซื้อหม้อให้ข้อยแหน่วันเกิดข้อยเด้อ
หมอไพ่ นี่ห้องไพ่
ขออลิตา
หมอดำนะ
ขออลิตาหม้อน้อยอันนั้นก็ของอลิตาอันนี้ก็ของแม่ไก่อันนี้ก็ของอลิตา
เอออย่าสิซื้อให้ดอก
มีแต่ของเขานะบ่มีของตัวเองของตัวเองเพราะว่าเสียซื้อถ้วยมาอันนั้นบ่เห็นถ้วยเนาะที่เราซื้อมื้อนั้นอลิตาก็ซัพพอร์ตเต็มที่ย่อหม้อแหกแต่กระโปรงมาให้ยืม
วันเกิดซุเพิ่นพร้อมกันได้มื้อนี้ซุเพิ่นพากันไปอั่นไปหยังเกาะไปดินเนอร์กันเมื่อคืนนี้สองสองคนผัวเมีย
ไปดินเนอร์ บ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำเพิ่นว่า
พากันไปอั่นกินข้าวอยู่ดาดฟ้า
มันหนาวอยู่ดาดฟ้าอืม
โอเคพี่น้องก็อยากขอบคุณเนาะขอบคุณอีกเทื่อเด้อขอบคุณพี่ๆที่ซัพพอร์ตที่สนับสนุนน้องๆเนาะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่มาให้กำลังใจติดตามคลิปให้กำลังใจแต่ต้นจนจบเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อก่อนอื่นก็สิได้จบเพียงเท่านี้แหละจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจต่อไปเนาะว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องขอบคุณทุกๆคน
ขอบใจหลายๆเด้อ โอ้ยเพชรแหกแล้วบัดนี้
อ่ะอำลาพาจากพี่น้องเจอกันคลิปไหนพี่หนาเด้อบ๊ายบายสบายดี
สบายดี
รถอีหยัง
จะกิน อันเนี้ยรสใหญ่ ยำซีมืออีแม่แซ่บดีเนาะ